ดาก้อนบอลเริ่มต้นการตามหาความรักและเดินทางผ่านสวรรค์ตอนที่ 428 ในวันนี้เมื่อลู่เสี่ยวเฉียนรู้สึกว่าเวลาของเขาหมดลง เขาก็พิงไม้เท้าอีกครั้งและเดินโซเซจากบ้านไปที่ลานบ้าน เมื่อมองไปที่กระดิ่งลมที่ดูเหมือนเด็กสาวโง่เขลาที่แขวนอยู่ทั่วลานบ้าน ความคิดของลู่เสี่ยวเฉียนก็ย้อนกลับไปเมื่อหลายสิบปีก่อน เขาจำการเผชิญหน้าครั้งแรกกับเด็กสาวโง่เขลาได้ ประสบการณ์การต่อสู้เคียงข้างกัน และหลายสิ่งหลายอย่างที่เกี่ยวข้องกัน หลังจากนั่งอยู่ในลานบ้านและฟังเสียงกระดิ่งลมสักพัก ลู่เสี่ยวเฉียนก็ลุกขึ้นและเดินกลับไปที่บ้านอย่างช้าๆด้วยไม้เท้า ผลก็คือเมื่อเขากำลังจะข้ามธรณีประตูบ้าน เสียงที่คุ้นเคยก็ดังมาจากด้านหลังของลู่เสี่ยวเฉียน จากนั้นเขาก็ใช้ความเร็วสูงสุดและเดินมาที่ลานบ้านอีกครั้ง จากนั้นลู่เสี่ยวเฉียนก็ยืนอยู่ในลานบ้าน หลังจากมองหาเป็นเวลานาน เขาก็ไม่พบร่างที่หลอกหลอนเขา ขณะที่ลู่เสี่ยวเฉียนคิดว่าเขากำลังประสาทหลอน และกำลังจะกลับบ้าน เสียงที่คุ้นเคยก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ลู่เสี่ยวเฉียนแน่ใจว่าเขาไม่ได้ประสาทหลอน ดังนั้นเขาจึงเงยหน้าขึ้น และจ้องไปที่ที่มาของเสียง ซึ่งอยู่กลางอากาศซึ่งไม่มีอะไรอยู่เลย สาวน้อยโง่เขลาฉันรู้ว่าเป็นเธอออกมาเถอะลู่เสี่ยวเฉียนพูดกับอากาศด้วยเสียงไม่ต่อเนื่อง พี่เสี่ยวเฉียนประมาณ10 นาที ต่อมาพร้อมกับแสงสีเหลือง ปรากฏขึ้นเงาของสาวน้อยโง่เขลาก็ปรากฏขึ้นในอากาศในที่สุด ซึ่งลู่เสี่ยวเฉียนกำลังมองอยู่ สาวน้อยโง่เขลาลู่เสี่ยวเฉียนก้าวไปข้างหน้า 2-3 ก้าวด้วยความตื่นเต้น สวัสดีตอนเช้าพี่ชายเสี่ยวเฉียน ฉันมารับคุณแล้วคุณพร้อมไหมเงาของสาวน้อยโง่เขลาจ้องมองไปที่ลู่เสี่ยวเฉียนและถามด้วยรอยยิ้ม ต่อมาเงาของซินลี่เกิลบอกกับ LU เซียวเกียนว่าเธอได้รับรูปแบบชีวิตใหม่ และเธอยังมีความสามารถในการเปลี่ยน LU เซียวเกียนให้เป็นรูปแบบชีวิตเดียวกัน เพื่อที่พวกเขาทั้งสองจะได้อยู่ด้วยกันตลอดไป โอเคซินลี่เกิลแต่ฉันอยากเจอทุกคนอีกครั้ง เป็นครั้งสุดท้าย LU เซียวเกียนตกลงตามคำขอของซินลี่เกิลแต่เขาก็อยากเจอเพื่อนๆทุกคนอีกครั้งเช่นกัน เมื่อ LU ดงยูซึ่งยังคงทำงานอยู่ได้รับสายจาก LU เซียวเกียนเขาก็ขอลาซันเฟลอง จากนั้นเขาก็รีบกลับบ้านโดยไม่หยุดต่อมา LU ดงยูพาเพื่อนดีๆของ LU เซียวเกียนทั้งหมดเข้าไปในลานบ้านของตระกูล LU ทีละคนในหมู่พวกเขามีคนที่นั่งบนรถเข็นแล้วไม่สามารถยืนขึ้นเดินได้อีกต่อไป และยังมีคนที่หามด้วยเปล หลังจากส่งบุคลากรที่ไม่เกี่ยวข้องไปแล้ว เงาของซินลี่เกิลก็เริ่มเปลี่ยนรูปแบบชีวิตของ LU เซียวเกียนต่อหน้ายูซูโอเว่ยและคนอื่นๆ เป็นผลให้เธอหมดพลังงานในขณะที่กระบวนการเปลี่ยนแปลงผ่านไปเพียงครึ่งทางเท่านั้น เมื่อเผชิญกับสถานการณ์ที่กระทันหันนี้ LU ดงยูและคนอื่นๆต่างก็กังวล แต่ LU เซียวเกียนกล่าวว่าชีวิตและความตายถูกกำหนดโดยโชคชะตาและความมั่งคั่งถูกกำหนดโดยพระเจ้า สาวโง่อย่าบังคับอีกต่อไป ฉันพอใจมากที่ได้เห็นคุณก่อนตาย จุดจบนี้เป็นจุดจบที่สมบูรณ์แบบสำหรับฉัน ในขณะที่ร่างกายของ LU เซียวเกียนเริ่มสลายไปอย่างช้าๆ เนื่องจากความล้มเหลวของการแปลงร่างเบไก่ และคนอื่นๆจับมือกัน และกระพือปีกนางฟ้าจากท้องฟ้าที่อยู่ไกลออกไปบินช้าๆไปยังลานบ้านของตระกูล LU สวรรค์นางฟ้าเมื่อเผชิญหน้ากับการมาถึงอย่างกระทันหันของเบไก่และคนอื่นๆแวงเทียนบ้าซึ่งนั่งอยู่บนรถเข็นเป็นคนแรกที่พูดจากนั้นผู้คนที่เหลือก็ถอนหายใจทีละคน พวกเขาไม่คาดคิดว่าจะมีนางฟ้าอยู่ในโลกนี้ ใช่ เพราะผู้คนเกือบทั้งหมดที่อยู่ที่นั่นเคยเห็นสิ่งมหัศจรรย์ดังนั้น พวกเขาจึงไม่มีอารมณ์แปรปรวนรุนแรงเป็นพิเศษเนื่องจากการปรากฏตัวของนางฟ้า เมื่อเป่ยโคและคนอื่นๆลงจอดเบลโลก็ปล่อยมือของแค่ชาจากนั้นเขาก็มาหาหลู่เซียวเฉียนที่กำลังจะหายตัวไปโดยสิ้นเชิงเบลโลโบกมืออย่างอ่อนโยนให้หลู่เสี่ยวเฉียนและอีกฝ่ายไม่เพียงแต่หยุดสลายตัวแต่ยังดำเนินกระบวนการเปลี่ยนแปลงรูปแบบชีวิตก่อนหน้านี้ต่อไป ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือของพี่ชายเทวดาคนนี้หลังจากเปลี่ยนแปลงรูปแบบชีวิตเสร็จแล้วลู่เสี่ยวเฉียนก็กลายเป็นร่างผีเหมือนกับเด็กสาวโง่เขลาจากนั้นเขาก็โค้งคำนับให้เบลโลโดยประสานมือทั้งสองข้างไว้เกิดอะไรขึ้นลู่เสี่ยวเฉียนและพวกคุณทุกคนลืมพวกเราไปแล้วเหรอเมื่อเบลโลเดินกลับไปที่แค่ชาหลังจากที่เขาจากไปเขาก็มองไปรอบๆที่ทุกคนอยู่ตรงนั้น จริงๆแล้วไม่น่าแปลกใจเลยที่ลู่เสี่ยวเฉียนและคนอื่นๆจำเทวดาสององค์ที่อยู่ตรงหน้าพวกเขาไม่ได้อีกต่อไปนั่นคือเป่ยโคและคนอื่นๆเพราะเมื่อทั้งสองค่อยๆหายไปจากสายตาของทุกคนยกเว้นโยเอินจุนที่พูดถึงลุงหลัวและป้าหัวของเขาเป็นครั้งคราวคนอื่นๆทุกคนก็ลืมพวกเขาไปหมดแล้วจริงๆแน่นอนว่ายังมีเหตุผลที่สำคัญกว่านั้นอีกนั่นคือในเวลานี้ไคชาได้คืนผมสีทองของเธอ ลืมมันไปเถอะเบลโลเปลี่ยนกลับเป็นรูปลักษณ์ในความทรงจำของพวกเขากันเถอะทันทีที่เสียงเงียบลงไคชาและเบลโลก็เปลี่ยนกลับเป็นรูปลักษณ์ของนายลัวและนางลัว และเสื้อผ้าที่พวกเขาสวมก็กลายเป็นเสื้อผ้าปกติที่พวกเขาเคยใส่เช่นกัน คุณคือนายลัวและนางลัวโหยจัวเหวยซึ่งนอนอยู่บนเปลหามได้เท่านั้นเป็นคนแรกที่จำเป่ยไคและคนอื่นๆได้ท้ายที่สุดแล้วเขาเคยรู้จักอีกสองคนนี้มาเป็นเวลานานที่สุดในบรรดาคนเหล่านี้ ต่อมาลู่เสี่ยวเฉียนและคนอื่นๆก็จำคู่รักลัวและภรรยาของเขาที่กินข้าวกับพวกเขาได้หลังจากที่ทุกคนจำได้เป่ยไคและภรรยาของเขาก็กลับกลายเป็นนางฟ้าอีกครั้งใช่เหตุผลที่เป่ยไคและภรรยาทำเช่นนี้ก็เพราะว่าการทำเช่นนั้นเท่านั้นที่จะช่วยให้พวกเขาไม่ต้องลำบากอธิบายให้ใครฟังด้วยวิธีนี้ทุกคนจะคิดว่าพวกเขาเป็นเทวดาที่ลงมาจากสวรรค์เพื่อเดินทางมาบนโลก งั้นพวกคุณสองคนก็รู้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเราแล้วสิผีของลู่เสี่ยวเฉียนพูดกับเป่ยไคและภรรยาด้วยความตกใจเล็กน้อย ไม่เพียงแต่คุณรู้แต่คุณยังช่วยเล็กน้อยในความลับในช่วงเวลาที่สำคัญอีกด้วยตัวอย่างเช่นไคชายกตัวอย่างบางส่วนที่เธอเบโลและพี่น้องเป่ยหยูช่วยเหลือทุกคนในความลับต่อหน้าทุกคนขณะที่ไคชากำลังยกตัวอย่างเบโลก็ปลดปล่อยพี่น้องเป่ยหยูออกจากโลกคาถาเมื่อพี่น้องเป่ยหยูปรากฏตัวครั้งแรกพวกเธอยังคงมีผมสีดำแต่หลังจากที่ไคชาพูดถึงตัวอย่างเหล่านั้นเสร็จแล้วผมของพวกเธอก็กลับมาเป็นสีเดิม ลุงและป้าที่รักตอนนี้คุณยังต้องการให้เงินค่าขนมแก่ฉันและน้องสาวของฉันบ้างหรือไม่เป่ยชาผู้มีผมสีบลอนด์พูดกับทุกคนด้วยสีหน้าขี้เล่นหลังจากได้ยิน3คำว่าเงินค่าขนมทุกคนที่อยู่ที่นั่นยกเว้นลู่ตงอยู่ต่างก็แสดงสีหน้าเขินอายมาก โอเคหลังจากพบคุณวันนี้ครอบครัวของเราจะกลับไปและเราจะไม่กลับมาอีกในอนาคตดังนั้นเพื่อความคุ้นเคยของเราฉันมีของขวัญให้ทุกคนทันทีที่เสียงเงียบลงไคชาหยิบขวดยาหลายขวดออกมาซึ่งสามารถฟื้นคืนความเยาว์วัยจากแหวนเช่นเดียวกับที่ยกเว้นหวงเหมยจูปาเจียลู่เสี่ยวเฉียนและซานหยูทุกคนที่อยู่ที่นั่นรวมถึงลู่ตงอยู่ต่างก็ได้รับขวดยาที่สามารถฟื้นคืนความเยาว์วัยของพวกเขาอย่างไรก็ตามสิ่งนี้สามารถฟื้นคืนความเยาว์วัยของพวกเขาได้เท่านั้นอายุขัยที่กำหนดไว้ของพวกเขาจะไม่ยืดออกไปเลย